เคยคิดว่าไฮยีน่าเป็นแค่ตัวกินซากเด่นเหรอ คิดใหม่ได้เลยเพื่อน ผมจะเล่าเรื่องลับที่คุณอาจไม่เคยรู้ ไฮยีน่าฉลาดกว่าที่คิดเยอะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง เจ๋งมาก เขาทดสอบให้ไฮยีน่าแก้ปัญหา ผมนี่อึ้งเลยนะ มันไม่ใช่แค่ดมดมแงะแงะแต่พวกมันวางแผนเป็นขั้นตอน เหมือนกำลังคิดในใจว่าต้องทำยังไงถึงจะได้กินเนื้อชิ้นนั้นนะ ทีมวิจัยซ่อนเนื้อไว้ในกล่องที่ต้องดึงเชือกสองเส้นพร้อมกันถึงจะเปิดได้ ตัวหนึ่งลองดึงเส้นเดียว ปรากฏว่าไม่สำเร็จ อีกตัวเข้ามาช่วยปุ๊บ ดึงพร้อมกันเฉย เปิดกล่องกินเนื้อกันอย่างเอร็ดอร่อย เพื่อนผมที่เป็นนักสัตววิทยาบอกว่า พวกมันสื่อสารกันด้วยเสียงนะเว้ย เสียงแต่ละแบบมีความหมายต่างกัน เหมือนพวกมันคุยกันน่ะ เฮ้ย ดึงพร้อมกันดิ อะไรประมาณนี้ แล้วรู้ไหมว่าไฮยีน่าบางตัวเรียนรู้ที่จะเปิดประตูรั้วในสวนสัตว์ได้ด้วยตัวเอง เจ้าหน้าที่ถึงกับต้องเปลี่ยนกลไกใหม่ เพราะพวกมันฉลาดเกินไป สรุปง่ายๆไฮยีน่าไม่ได้โง่อย่างที่เราเคยคิดกัน พวกมันฉลาดเป็นกรด แก้ปัญหาเก่ง และทำงานเป็นทีมได้อย่างดีเยี่ยม คราวหน้าเจอไฮยีน่าอย่าดูถูกมันนะ